พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่สามารถทำได้บนระเบียงบ้านนะคะ ง่ายๆเลยนะ มี 3 ท่ามาฝากด้วยกันค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ คือท่า lunge นะคะ แล้วก็เตะไปข้างหน้านะคะ ท่าที่ 2 ก็คือท่า lunge แล้วก็ kick back หรือเตะไปข้างหลังนะคะ ส่วนท่าสุดท้ายนะคะ คือท่าเป็นท่าที่มีท่าโยคะมาผสมร่วมด้วยค่ะ เริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ ง่าย ๆ เลยหาที่จับนะคะ การทำแล้วก็มีอุปกรณ์ให้จับแบบนี้มันทำให้เราออกกำลังกายได้ง่ายขึ้น แล้วทำให้เรารู้สึกว่าการออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็สนุกมากขึ้นค่ะท่าแรกนะคะ เดี๋ยวยืนทรงตัวด้วยขาขวานะคะ แล้วเราก็ถอยขาซ้ายนะคะ ไปข้างหลังแบบนี้ จากนั้นนะคะ ยกตัวขึ้นมาแล้วเตะไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ขอข้างละ15 ครั้งนะคะทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครูแคท หญิงสาวตาโต ผมประบ่า รูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกาย เสื้อยืดสีเขียว กางเกงขายาวสีกรม ไม่สวมรองเท้า ท่าที่หนึ่ง ครูยืนตรง หันข้าง มือขวาจับราวระเบียงไว้ ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลง จนเข่าขวาตั้งฉาก เข่าซ้ายเกือบแตะพื้น จากนั้นยกตัวขึ้น แล้วเตะขาซ้ายไปด้านหน้า วางขาลง ก้าวไปด้านหลังเช่นเดิม ย่อตัวลงไป ก่อนจะยกตัวขึ้นเตะขาซ้ายออกไปอีกครั้ง
โอเคค่ะ ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ ยืนด้วยขาซ้ายนะคะ แล้วก็ก้าวเท้าขวาไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เตะไปข้างหน้าค่ะ 15 ครั้งค่ะ
ครูแคททำท่าเดิมแต่เปลี่ยนมาเตะขาขวาขึ้นแทน มือขวายังคงจับราวระเบียงไว้ ก้าวขาขวาไปด้านหลัง ย่อตัวลง ให้เข่าซ้ายตั้งฉาก จากนั้นยกตัวขึ้นตรง แล้วเตะขาขวาไปด้านหน้า ระดับเอว ครูทำท่านี้ไปเรื่อยๆ ขึ้นแถบข้อความสีเขียว ด้านบนมุมซ้ายของจอ ออกกำลังกายตรงระเบียงบ้าน
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่า lunge แต่ว่าเตะขาไปด้านหลังนะคะ วิธีก็คือ ก้าวไปข้างหลังแบบนี้นะคะ จังหวะที่ขึ้นนะคะ เกร็งต้นขาขวาด้านหน้านะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นพร้อมกับเตะขาซ้ายไปข้างหลัง จังหวะที่เตะเนี่ยให้เกร็งก้นแน่นๆนะคะ แล้วก็กลับมายืนท่าเดิม ขอข้างละ15 ครั้งค่ะ
ท่าที่ 2 ครูยังคงยืนอยู่แบบเดิม ทำคล้ายท่าแรก แต่เปลี่ยนมาเตะขาไปด้านหลังแทน คือยืนตัวตรง จับราวระเบียงไว้ด้วยมือขวา ก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลงให้เข่าขวาตั้งฉาก จากนั้นจึงยกตัวขึ้น เตะขาซ้ายไปด้านหลัง ขาตรง วางขาลง กลับมายืนตรง ก่อนจะก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลง และยกตัวขึ้น เตะขาไปด้านหลังแบบเดิม ครูแคททำท่านี้ไปจนครบเซต
ต่อไปนะคะก็เปลี่ยนข้างค่ะยืนด้วยขาซ้ายนะคะก้าวเท้าขวาไปข้างหลังย่อลงแล้วเตะขึ้น แล้วกลับมายืนนะคะอย่าลืมเกร็งก้นนะคะ15 ครั้งค่ะ
ครูแคททำท่าเดิมแต่เปลี่ยนข้าง คือ ยืนตัวตรง มือขวาจับราวระเบียงไว้ ก้าวขาขวาไปด้านหลัง ย่อตัวลงไปจนเข่าซ้ายตั้งฉาก แล้วค่อยๆยกตัวขึ้น เตะขาขวาไปด้านหลัง ขาตรง วางขาลง กลับมายืนตรงในท่าเริ่มต้น แล้วก้าวขาขวาไปด้านหลัง ย่อตัวลง ก่อนจะยกตัวขึ้น เตะขาไปด้านหลังอีกครั้ง ครูทำท่านี้ไปจนครบเซต ขึ้นแถบข้อความสีเขียว ด้านบนมุมซ้ายของจอ ออกกำลังกายตรงระเบียงบ้าน โลโก้ขอขยับกลางจอ
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายง่ายๆนะคะบนระเบียงนะคะมีแค่3ท่าเองนะคะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยแล้วก็ช่วยฝึกการทรงตัวด้วยแล้วก็เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาด้วยค่ะแนะนำให้ทำทุกท่านะคะท่าละประมาณ15ครั้งถึง20ครั้ง 3-4 เซตต่อวันค่ะอาทิตย์ละ2วันก็เพียงพอแล้วค่ะลองไปทำกันดูนะคะ